สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นั่งเล่าคนเก่าคนเดิมนะจ๊ะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตเรื่องผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นได้โพสต์ไว้ว่า เพิ่นโชว์ห้องนอน ผู้บริหาร ห้องงามงามนะพี่น้อง ไปเลยเนาะจ้า ทำงานบริหารคนต้องยืดหยุ่น ยืดหยุ่น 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 ต้องมีพระเดชพระคุณ ทำงานกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้เที่ยวบ่อยมาก เพิ่นว่า เพิ่นพาลูกๆ เพิ่นไปไสน้อพี่น้องเอ้ย <coughs> เอฟซีผู้นี้เพิ่นว่า ดีใจแทนลูกๆ โตเกียวจ้า แฮปปี้ ผู้นี้ว่าแฮปปี้ เลิฟ แฮปปี้ สุดยอด สุดยอด อย่างเขาถึงเรียกว่า ผู้นำที่เข้าใจความเป็นไปของชีวิต ทำงานพักผ่อนคลาย ค่อยซึ่งติดตามมาตลอด ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ ชื่นชมจ้า สุดมีความสุขนะจ๊ะทุกคน อวยพร <coughs> เพิ่นพาลูกๆ เพิ่นไปเที่ยวเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง มีเวลาทำงานก็เต็มที่ พักผ่อนก็เต็มที่ สุดยอดบอส สุดยอด ดีต่อใจจ้า มีตำแหน่งว่างไหมคะ ว่าซั่น ผู้นี้ว่า มีตำแหน่งว่างบ่พะนา <coughs> สุดยอด สุดยอดมากค่ะ บอสบิ๊ก <coughs> เฮงเฮงปังปังค่ะ ถูกต้อง ต่อให้เก่งมากแค่ไหน เราก็ไม่สามารถคนวงเดียวกัน ไม่สามารถคนวงเดียวกัน หยังน้อนี่บ่เข้าใจปานใดได้ มันต้องพึ่งพากันและกัน อ๋อ ประมาณว่าเฮ็ดงานในวงคนเดียวบ่ได้ ต้องพึ่งพาอาศัยกัน มีแข็งมีอ่อน งานคืองาน เที่ยวคือเที่ยว ไม่ต้อง ให้กำลังใจกัน จับมือกัน รับฟังความคิดเห็นของกันและกัน เจริญรุ่งเรืองปังๆ จ้า โตเกียว โตเกียว ว่าซั่น เพิ่นว่า ยกมือ ยกมือ ยกโป้ให้ 100 เปอร์เซ็นต์พะนะ <coughs> รักกัน น่ารักมากๆ ค่ะบอส ใส่ใจกับลูกๆ ลูกน้องมากค่ะ สุดยอดค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ สุดยอดผู้บริหาร ว่าซั่นว่า ขอให้รวยๆ ค่ะลูก ว่าซั่น ผู้นี้ว่า เลิศมาก เป็นตาม่วนแท้ครับ ว่าซั่น ผู้นี้ว่า เป็นตาม่วนแท้ เห็นห้องงามเนาะ สุดยอดครับ เป็นแนวคิดเดียวกันค่ะ ผู้นี้ว่า เป็นแนวคิดเดียวกันค่ะ มีกิจการจะ 20 ปี ทุกปี พากินพาเที่ยวตลอดค่ะ ส่วนมาเดินสายยุโรป ทำงานหนัก และได้พักผ่อนด้วยค่ะ สนุกด้วยกัน และต้องมองเห็นอุปนิสัยของแต่ละคนชัดเจนขึ้น ความจริง ความมีน้ำใจ ความเห็นแก่ตัว และความคิด และมุมมองของแต่ละคนจะเผยออกมาทีละนิดให้ได้เห็น แต่โดยรวมได้ความสนุกและลืมเหนื่อยกับงาน มีพลังสู้ต่อไป ดีกว่าเราให้เงินหรือสิ่งของ แต่มอบความสุขแบบนี้มันอยู่ในใจตลอดไป ว่ากี่ปีก็ผ่านไป ก็สนุกนะคะทุกคน อาจารย์ผู้นี้เพิ่นว่า ให้เงิน ให้เงินแล้วก็บ่คือพาไปเที่ยวจั่งซี้เนาะ ไปเที่ยวจั่งซี้เนี่ยก็คือแบบว่า เขาได้สบายใจ ผู้นี้เพิ่นว่าได้สบายใจ กับความทรงจำที่ไปเที่ยวหม่องใดสวยๆ งามๆ ก็คือ แบบมีความทรงจำอยู่ในใจจั่งซี้น่ะจ้ะ เพิ่นเว้าผู้นี้ว่าเนาะ เพิ่นเว้าถืกแท้ กะเวลากันนั้นเขาสิคิด โอ้ย คิดเห็นตอนไปเที่ยวกับบอสเนาะ ผู้นี้ผู้นั้น เฮาได้พักผ่อนหม่องดีๆ สวยๆ งามๆ มันก็สิอยู่ในใจเฮาตลอดไปจ้ะ แม่น แม่นอยู่ รักบอสบิ๊ก ยิ่งติดตาม ยิ่งรักมากค่ะ ผู้บริหารที่มีวินัย ก้าวไกลและมีความสุภาพ คุณธรรมสูง ผู้นี้ว่า มีคุณธรรมสูงพะนะ รักบอสบิ๊ก ยิ่งตาม ยิ่งรักมาก ผู้บริหาร ที่มีวินัยก้าวไกล ว่านั้น ผู้นี้ก็ว่าคือกัน มีคุณภาพสูง สุดยอดมากค่ะ ดี ดี ดีมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ ดีใจกับเด็กๆ ที่มีเจ้านายที่น่ารัก สุดยอดค่ะ สุดยอด สุดยอด บอสบิ๊ก มีแต่คนยกย่องป้องปายเนาะพี่น้อง พาลูกน้อง พาลูกๆ ไปเที่ยว <coughs> เราจากเจนพูดวิซ่าขอนแก่น เขื่อนอุบลรัตน์ ยิ่งดี เวลาอยู่ขอนแก่น อ๋อ ยิ่งดีครับ ยิ่งต้อนดี ยิ่งต้อนรับดีว่าซั่น เวลาอยู่ขอนแก่นต้อนรับดีค่ะว่าซั่น อ๋อ ท่านผู้ใหญ่ฟินแลนด์ ทีมน้องๆ ค่ายโตเกียวมิวสิค และทีมงานทุกๆ ท่านนะคะ ขอบเป็นเกียรติมาก โอ้ เพิ่นนั่น ขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน และเป็นเกียรติมากที่สุดนะ ขอให้สนุกกับการพักผ่อนนะคะ ทางอันวิลล่าเพิ่นอันนั้นมาเนาะ ขอบคุณ รักนะ พ่อโตเกียว นี่แหละคือผู้นำใจใจ ว่าซั่น ผู้นำใจใจ มาเต็ม โอ้ย งานนี้สนุกสนานมากค่ะบอส อย่างนี้แหละค่ะ ผู้นำที่ดี พักผ่อนเยอะๆ จ้า เฮงๆ ปังๆ ตลอดไปค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เด็กๆ ได้พักผ่อนคลายเต็มที่ ดีต่อใจกับค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะ สุดยอดมากค่ะ ห้องหนึ่งเท่าไหร่ เท่ากับบ้านฉันหลังหนึ่ง หลังใหญ่ โอ้ ผู้นี้เพิ่นว่า แต่ละห้องแล้วเบิ่งส่ำกับบ้านเพิ่นหลังหนึ่งพะนะ สุดยอด เลิศค่ะบอส ใช่ค่ะ ทุกคนโชคดีสุดๆ ที่ได้อยู่กับบอสบิ๊ก ขอให้โตเกียวมิวสิคเจริญรุ่งเรืองค่ะ ดีใจด้วยน้องๆ ได้อยู่กับบอสบิ๊ก ขอให้มีความสุข ในการพักผ่อนนะคะเด็กๆ สุดยอดค่ะ โอ้ย แต่ละท่านเบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดีใจมากมากค่ะ สุดยอด สุดยอดค่ะ มีแต่คนว่าสุดยอด มีแต่คนนั่นดีใจแทนนั่นลูกๆ บ้านโตเกียวมัน บอสบิ๊กคือที่สุด ข้อยสะออนแต่ท่าโพส แต่ละรูปเลิศครับ น่ารักครับ มีแต่คนอันเว้าว่าเพิ่นทางที่ดีเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฮักลูกฮักเด็กในค่าย พาไปเที่ยว พาไปอันพักผ่อน มีแต่ห้องหรูๆ พี่น้อง ใครได้อยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โชคดีสุดๆ คิดถูกแล้วค่ะ อันไหนตึง อันไหนหย่อน อันไหนย่อก็ได้ตึงค่ะ ปกติคนหมู่มาก ร้อยพันพ่อพันแม่ ต้องมีพระเดชและพระคุณ ต้องไม่ให้นวลและไม่อ่อน และที่สำคัญคือความรัก อันนี้ชนะทุกคน สู้ต่อไป เลิศค่ะ สุดยอด มีแต่เพิ่นเว้าสุดยอดเนาะค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ มื้อหน้าก็จั่งค่อยมาเว้าสู่กันฟังใหม่เนาะจ้า สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อจ้า ช่องยายพันธุ์นั่งเล่า บ๊ายบาย